เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้โห กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา ดาดาจาดาจา
วันนี้ดูรักกันมากกว่าปกติเนอะ
บรรยากาศอย่างเงี้ย ขนลุกเนอะ
อย่าพูดดิ
กลัวอะไรไม่ทราบ ฉันปวดครี่
โอ้ย โอ้ยเพชรน่ะมันใช้เวลาปวดคลี่ไหมล่ะ
อ้าวคนมันอั้นกันได้เหรอ
หมาหัวเป็นอย่างนี้
ตะเอ
ทุกคนตั้งสติหน่อยนี่ไม่ใช่ผี นี่มันไข่มุกว้าวแต่ก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเหมือน
ไหน ไหนผีอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าว นี่ไง
ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย ตกใจอะไรกันฉันมาดี
โอ้โหนี่ขนาดมาดีแล้วเนี่ยลงมาทำไม
ก็มันใกล้วันอะไรแล้วนะ
อ๋อ
วันตรุษจีน
มาขอส่วนบุญใช่ปะ
นึกดูดีๆสิ วันนี้ มันเป็นวันที่สำคัญสำหรับคนที่มีความรักอย่างฉัน
อ๋อ วันละป่าช้าถูกเออ
วันวาเลนไทน์
วันแท้
I ก็ love you อูก็ love อี นี่พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวัน Happy Valentine Day แล้ว เฮียมีของจะให้จะกริ๊งจะกริ๊งนี่เอาไว้โทรหาเฮียนะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยเอาไว้กันแดดไม่กลัวแดดอยากได้ไหมจ๊ะ
อยากได้ค่ะ
พอเอาไปแล้วก็จะโทรหาเฮียใช่ไหม
เออจะเอาไว้โทรหาพ่อของลูกชายหนูอะค่ะ
พ่อของลูกชายน่ารักจริงๆเลย
แปลไม่ออกใช่ไหมสามีเขาอะ
แปลว่ามีผัวแล้วเหรออ๋ออีลำยองมีผัวแล้วอีกมาหลอกอีกแล้ว
แต่ว่ากวงยังไม่มีผัวแต่ว่ามีอสังหาริมทรัพย์มาฝากมึงสองลูก
สังหาริมทรัพย์แปลว่าทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่ได้โป๊กปักโป๊กปัก นี่มึงลามกมากเลยนะเนี่ยสองลูกเนี่ย
ลามกตรงไหนกวงเอาส้มมาแจมไหว้เจ้าลดภาวะโลกร้อนกับมึงไง
แล้วไปนึกว่าอย่างอื่นแม่
เห็นลูกหลานจีนรักษาประเพณีตรุษจีนแบบนี้น่าชื่นใจจริง
ๆมึงนี่งกไม่เลิกเลยนะแม้แต่วันไหว้เจ้าก็อย่างนี้ก็แล้วเหอะแต่ไม่เป็นไรเห็นกับลือเนี่ยมีฐานะเป็นพี่ชายอ้วอ้วยอมให้
โอ้ พี่น้องรวมตัวแบบนี้มันอบอุ่นใจดีนะแต่มัวเมาก็อยู่แบบนี้ละใครจะเตรียมของไหว้ล่ะ
โกตันครับ
อืม
ผมเตรียมของไหว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ดีมากเลยจ้ะ
อืมแล้วนี่เจอหนังสือไหว้เจ้าด้วยเก่าเก่านี่ของโกเหรอ
อ๋อไหนไหนอันนี้ของป้าปาอัวแต่ว่าไม่ทำตามหรอกยุ่งยาก
แน่ถึงว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าโกถึงไม่ค่อยเฮงอ่ะ
อันนี้กวงขอเถียงนะมันเฮงตลอดแต่ว่าเฮงสวยทุกวัน
โอ้โหวันตรุษจีนไม่อยากทำอะไรเลยนะเนี่ย
ถ้าจะให้เฮงเฮงอ่ะนะนี่ต้องทำตามหนังสือที่ป้าป้าของโกบอกไว้นี่นี่ดูนี่เขาบอกว่าไอการเริ่มต้นไหว้เนี่ยจะต้องเอาไส้เอาตับแล้วก็เอาเครื่องในสดๆเนี่ยนะไปไหว้เจ้าที่ไหว้เทวดาจุดตรงนี้สำคัญเลยนะโดยเฉพาะเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้อ่ะ
ไม่เอาพระคีริ้วด้วยล่ะจะได้ทำจิ้มจุ่ม ตรงไหนเขียนว่าต้องไหว้ด้วยของแบบนี้
นี่ไงตรงนี้ไงนี่นี่นี่ดูเลยนี่นี่ตัน
เออดูดิดูดิ ในนี้เขาบอกว่าถ้าไม่ทำตามวิธีนี้เนี่ยนะจะมีพวกสัมภเวสีผีเล่ร่อนเนี่ยมาขโมยของไหว้ เทวดาจะโกรธเอ้า
มันมาเกี่ยวอะไรกับเทวดาด้วยฮะ นายทำแบบนี้ทำไมพี่มะ
หมั่นไส้อะ มีอะไรปะ ไหว้กันอยู่ได้เทวดาฟ้าดินนะเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษโอ๊ยไหว้กันแม้กระทั่งผีไม่มีญาติ ลูกมารอย่างฉันเนี่ยไม่เคยคิดถึงไม่เคยคิดจะไหว้กันเลยหรือไง
ไอ้มารขี้อิจฉา ว่าจะไม่แสดงตัวแล้วแต่ตอนนี้มันทนไม่ไหว
พี่มะทำไม่ถูกใช่ไหมลุงโพ
ไม่ใช่ ลุงจะอบของไหว้อะสิ
ใช่ไหมลุงโพใช่ไหมล่ะนี่ถ้าไหว้กันผิดๆถูกๆแบบเนี้ยทั้งเจ้าที่เทวดารวมถึงโอ้โหบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้ของไหว้ใช่ไหม พวกนี้ก็จะกลายเป็นคนอกตัญญูแล้วมาเองเนี่ยก็จะสบายใจ
ไม่ได
ถามจริงเหอะ มาทำอะไรเหรอหนอนใบชา
นี่ฉันพี่น้ำชานะจะเรียกฉันว่าน้ำชาไข่มุกก็ได้
โอ้ยนี่พี่ไข่มุกทำตัวอิบเอ๊ะคิดจะมีความรักละสิ ใครคือผู้ชายผู้โชคร้ายคนนั้น
อุ้ยพี่บอกตรงๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวผู้ชายก็เสียหาย
โอ้ย
พี่ใบให้ก็ได้
รออยู่เลยเนี่ย
เขาเป็นผู้ชายขาวๆตาตีตี
ปี
อุ้ยไอ้นั่นก็อยากได้นะแต่ไม่ใช่เอาใบเบอร์ใบเบอร์ใบเบอร์
ใบไปโอ้ย
เขาขาวขาวตาตีตี เหมือนกับไม่ใช่คนไทย
อ๋อ นี่คน
อุ้ยไอ้นั่นก็ยิ่งอยากได้ใหญ่แต่ไม่ใช่ ใบเบอร์ใบเบอร์ใบเบอร์ มีอายุขึ้นมาหน่อยนึง อ๋อ
สรยุทธ์อ๋อเขาจะชวนแกไปออกรายการนี้ใช่ไหมหน้าเน่าเช้านี้
รายการที่ฉันอยากทำคือรายการ จับไข่คุย
เฮ้ยจับไข่คุย
จับไข่คุยนั่นแหละ มันเป็นรายการอาหารเมนูไข่
เมนูไข่ยังไงวะ
ไข่ดาวไข่เจียวไข่คนแล้วก็ไข่เค็ม
เฮ้ย พยาน
นี่ใบเพิ่มอีกนิดได้ปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันใบเพิ่มมาอีกนิดนึงนะไม่ใช่เออคล้ายๆคนไทยอักษรนำขึ้นต้นด้วยกอไก่รองท้ายด้วยว่าตอเต่า
เจโช
นี่พวกแก แกแกแกและแก ไม่เคยเรียนหนังสือก็ได้ไงขึ้นต้นด้วยกอไก่ลงท้ายด้วยเปล่าโกตัน
ฮะ เฮ้ย นี่โกตันไปฉี่รถจอมปลวกใครเนี่ยเห็นไหมผีออกตามให้ควักเลย
ไม่ก็งวดนั้นน่ะก็เคยให้ความช่วยเหลือฉัน
นั่นไง
และฉันก็เห็นเขาว่าใหญ่ดีอ่ะ หมายถึงใจใหญ่ใจดี เนี่ยคนเรามีความรู้สึกดีๆอ่ะก็ต้องบอกความรู้สึกนี้ในวันวาเลนไทน์
กดไปความในเหรอ
หรอ ถ้าเรารู้สึกดีกับใคร ก็ต้องบอกงั้นเหรอ
หรอ จะบอกต่อหน้าคนอย่างนั้นเลยเหรอ อายนะไม่ไหวอะเขินผมไปดีกว่าแต่ว่ารีบตามมานะ
สาธุ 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 พี่ไข่มุก ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านอกจากพี่จะไม่สวยแล้วพี่ยังไม่เลือกอีก เนาะใช่ใช่
นี่แกสองคนด่าฉันเหรอ และแกสองคนน่ะเคยส่องกระจกมั้งไหม
โอ้ย แรง งอนนะเนี่ยงอนเนี่ยก็มีไอ้ห่อ
ถามมาแล้วได้ไหม พี่เพชร พี่เพชรลงของให้ฉันหน่อยสิเผื่อผู้ชายจะได้รักได้หลงฉันบ้างอ่ นะ
นี่ พูดกันแบบแมนๆเลยนะ เรื่องเนี้ย ไม่ต้องถึงพ่อปู่หรอก พี่เพชร มีวิธีลัดจัดการให้
รับรอง จะร้อง บ้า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  บ้า บ้าบ้าเลยเหรอ
สาธุ
โอ้ยพลอยใสอย่าตื้อผมได้ไหมอ่ะผมบอกคุณแล้วไงว่าอยากทำอะไรก็ทำสิครับ
ก็ไม่รู้นี่นะว่าวันวาเลนไทน์อ่ะ พวกผู้ชายอย่างนายเขาอยากได้อะไรกันเหรอ
อะไรก็ได้ครับไม่จำกัดเลย
อะไรก็ได้ แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
อะไรก็ได้
โหยแต่เล่นถามกันซึ่งซึ่งข้างหน้าครับผมก็เขินกันนะเนี่ย แต่ว่าพลอยใสครับ อะไรกันเนี่ยจะมาทำจิ้มจุ่มแถวนี้เหรอเนี่ย
เอาละเอาละมาเลยมาเลยนี่อุปกรณ์เตรียมมาพร้อมแล้วบรรเลงเลย
แล้วไม่มีถ้วยแบ่งเลยเหรอครับ เฮ้ย คือ พี่เทครับนี่มันอะไรกันครับ
ก็พีมาสิยุให้พวกนี้เอาของสดๆดิบๆมาไหว้เทวดาไม่รู้เรื่องไงว่าเขาไม่ทำกันน่ะ
แล้ว ทำไมเหรอครับ
มันเหม็นคาวไง ไหว้เทวดาต้องใช้ของที่สะอาดสะอาด
ใช่แล้วใช่แล้วนี่เทวันสาธุ รีบไปบอกพวกมันนะว่าให้เลิกเอาของอุตริมาถวายพวกเราอ่าถ้าไม่งั้นไม่จัดการด่วนนะลุงไม่ยอมลุงไม่ยอมลุงไม่ยอม
แล้วจะไว้กลับไปไหนเนี่ยฮะลุงไปรอต้นโพก่อนไปแล้วจัดการให้
แหมแค่นี้ไปก็ได้
โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ยไป อ่ะคุณมีมาบอกว่ามีเสียงอะไรอย่าหันไปมองเพราะเดี๋ยวพวกวิญญาณเล่ร่อนเนี่ยมันจะมาไปกิน
กวงไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกเว้ย
แล้ว
คือเทวดาเทวดาเทวดา